เม็ดส่งลูกถูกทำลายแล้ว ฉันไม่สามารถแปลงพลังจิตได้อีก ส่งพลังให้ ทารกในท้องภรรยาของคุณ
แต่
ฉันยังใช้พลังจิต ปกป้องพลังชีวิตเล็กน้อยที่เหลืออยู่ของทารก บางที สามารถยืนหยัดจนกว่าทารกจะคลอดได้
ขอขอบคุณเทพเซียน
ฉัน ช้าก่อน ยังไม่พูดถึงวิธีนี้ มีความมั่นใจเพียง 50% อย่างที่คุณรู้ ฉันมีข้อจำกัดมากมายในโลกมนุษย์ มีเพียงการกลืนทองเท่านั้นที่จะเติมพลังวิญญาณได้ ไปที่ตา อดีต ไปที่ตา ทุกวันเจ้าจะเตรียมทองคำพันตำลึงไว้ให้ข้า เพื่อให้ข้ากิน และตอนนี้จำนวนเงินนี้ไม่ใช่น้อยเลย
ขอเพียงแค่สามารถช่วยชีวิตลูกของข้าได้ฉันยินดีที่จะมอบทั้งตระกูลโจทั้งคลังสมบัติให้กับเซียนอวี
แม่ ถ้าไม่มอบคลังสมบัติให้เซียนอวี ความศักดิ์สิทธิ์ของตระกูลโจจริงๆ
ไม่มีความหวังสุดท้ายแล้วล่ะ
แม่
ก็ให้ฉันพาเซียนอวีไปเถอะไปที่ห้องเก็บสมบัติกัน
น้าสาว ถ้าเธอเป็นเซียนคิริน ก็จะให้คุณน้าสาวพาเธอไปที่ห้องเก็บสมบัติ นี่ชัดเจนว่าเธอแค่หวังจะหลอกลวง ทรัพย์สินของตระกูลโจ เมียวเมียวพูดไม่ผิด เข้าใจแล้ว แม่ คุณกำลังทำอะไรอยู่
แม่ถือว่าฉันขอร้องเถอะคุณช่วยเชื่อฉันสักครั้งได้ไหมฉันต้องพาเซียนไปที่คลังเงิน ไม่อย่างนั้นตระกูลเจ้าของฉันจะต้องสูญพันธุ์จริงๆ
จือหมิง ลุกขึ้นมาก่อนเถอะ
แม่ ฉันใส่ใจลูกมากกว่าคนอื่นใด
มากกว่าทุกคน
ขอให้แม่เชื่อฉันสักครั้งได้ไหม
ปล่อยให้ฉันพาเซียนจุนไปที่คลังทองเถอะ
ถ้าแม่ไม่ยอมให้ฉันทำแบบนี้ฉันจะคุกเข่าที่นี่
จนกว่าคุณจะตอบตกลงกับฉัน คุณป้า คุณห้ามใจอ่อนเป็นอันขาด ลูกนอกสมรสคนนี้ มาที่นี่เพื่อทรัพย์สมบัติของตระกูลโจ ถ้าให้เธอได้ เธอจะยิ่งได้ใจมากขึ้นแน่นอน อาศัยความรักของพี่เขย และหลานชายของฉัน แย่งตำแหน่งเจ้าบ้าน จี้หมิง ทรัพย์สินของตระกูลโจ ทั้งหมดเป็นของหลานชายฉัน เด็กน้อยคนนี้ จะไม่ได้รับแม้แต่สตางค์เดียว หมอเจียงไม่มีประโยชน์แล้ว หัวใจทารกยังคงอ่อนแรงขึ้นเรื่อยๆ ตราบใดที่หัวใจทารกยังเต้นอยู่
ก็อย่าท้อถอย
เหลืออีก10 นาที ทารกจะคลอดออกมาแล้ว ถ้าไม่มีพลังวิญญาณจำนวนมากคอยรักษาอาการตั้งครรภ์ไว้ ทารกนี้คงเป็นทารกตายแน่
ไม่ทันแล้ว เร็วเข้า
ใครก็ได้ช่วยกันขวางเขาหน่อย แม่
ถ้าคุณยังจะขวางฉันอีก
มันจะสายเกินไปจริงๆแล้วคุณกำลังจะบีบให้ฉันตายใช่ไหม ก็รู้แล้วนี่ แม่จะบีบให้คุณตายได้ยังไง แม่ทำแบบนี้ก็เพื่อคุณดี ก็เพื่อครอบครัวโจด้วยนะ ไม่อย่างนั้น ครอบครัวโจของเรา ก็ต้องล้มละลาย ในมือของ เด็กน้อยคนนี้แน่ๆเธอยังไม่เข้าใจเหรอ ลูกชายของพี่สาวฉัน คือสายเลือดแท้ของตระกูลโจ แม้แต่ผู้เฒ่าก็ยังพูดว่า ลูกชายของพี่สาวฉัน คือการกลับชาติมาเกิดของเทพกิเลน ส่วนเธอที่เป็นลูกนอกสมรส แล้วมีดีอะไรล่ะคุ้มค่าที่จะสู้ตายเพื่อเธอและจะมอบคลังสมบัติทั้งหมดให้เธอ สิ่งที่ไม่เข้าใจคือพวกคุณ ผมก็เคยบอกแล้วว่าเธอไม่ใช่ลูกนอกของผม เธอคือเซียนจิวหลี่ คลังสมบัติผมเต็มใจมอบให้เซียน
ยิ่งพูดถึงคลังสมบัติแล้วเพื่อที่จะรักษาสายเลือดของครอบครัวจู
แม้แต่ให้ฉันมอบทั้งครอบครัวจู ให้เธอ ฉันก็เต็มใจเสมอ น้าสาวตอนนี้นายยังจะหลอกเราอีกหรือ นายรักเธอมากกว่าพี่สาวฉันใช่ไหมดีกว่าลูกของพี่สาวฉันอีกเธอจะเป็นไปได้ยังไง ไม่ใช่ลูกนอกสมรสของคุณหรอกพูดไปพูดมาก็แค่นั้นเองไม่ใช่แค่อยากให้คุณป้าคุณ มอบทรัพย์สินของตระกูลโจ ให้กับลูกนอกสมรสคนนี้ใช่ไหม จี้หมิงเธอให้ยาอะไรกับนายกันแน่ นายถึงได้ปกป้องเธอขนาดนี้
แม่ไม่ว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อวันนี้ฉันต้องนำสมบัติไปมอบให้เทพเซียน
ให้ได้
ตอนนี้คนที่ดูแลตระกูลโจก็คือฉันถ้ามีใครกล้าขวางทางฉัน ปล่อยให้ฉันไม่มีลูกสืบสกุลปล่อยให้ตระกูลโจไม่มีลูกสืบสกุล นั่นหมายถึงการต่อต้านฉัน
ต่อต้านทั้งตระกูลโจ พวกเธอคิดดูเอาเอง จีหมิง ถ้าเธอยังถือว่าฉันเป็นแม่เธอจะไม่พาไปด้วยไม่ได้ น้องน่ารักคนนี้ไปที่ห้องเก็บของ
แม่ เพื่อสืบทอดตระกูลโจ วันนี้แม้แต่คุณ
ก็หยุดฉันไม่ได้ ฉันได้เปลี่ยนกุญแจ ของห้องเก็บของแล้ว วันนี้ไม่มีใครมีกุญแจ ไม่มีใครเปิดห้องนิรภัยได้ แม่ แม่ทำแบบนี้ได้ยังไง จี้หมิง แม่ไม่คิดเลย ว่าหนูจะดื้อรั้นขนาดนี้ ยังดี ที่เหมียวเหมียวเตือนไว้ ถ้าไม่อย่างนั้น น่ารักน้อยคนนี้จะต้อง เลือกแล้ว
แม่
การทำแบบนี้จะเป็นอันตรายถึงชีวิตหลานชายของเธอ ฉันจะทำร้ายหลานชายของฉันได้ยังไง หลานชายของฉันคือการกลับชาติมาของเซียนจินฉีหลิน ดีมากเลยไม่จำเป็นต้องให้เธอช่วยเลย อีกอย่างหนึ่ง ทรัพย์สมบัติของบ้านโจ จะเป็นของเด็กนอกสมรสคนนี้ได้ยังไง มันเป็นสมบัติที่ไว้ให้หลานชายของฉัน ไม่ใช่ของเด็กนอกสมรสคนนี้ เจ้อหมิงอะ แม่ทำทั้งหมดนี้เพื่อเธอ เพื่อครอบครัวโจนะ เธอจะเข้าใจเองในอนาคต
เพื่อฉันนะ
เพื่อครอบครัวโจทั้งหมด แม่ แม่ไม่เข้าใจอะไรเลยจริงๆ พี่เขย คุณจะพูดแบบนั้นกับป้าทำไม ฉันว่า ป้ารู้เรื่องมากกว่าคุณเยอะ ไม่นึกเลย ฉันยังมีไม้ตายอยู่ ฉันบอกคุณเลย ถ้ามีฉันอยู่ ห้ามให้ใครมารังแก พี่สาวของฉัน และลูกของเธอ ถ้าพวกคุณยังขัดขวาง ก็เหมือนกับตัดโชคชะตาของลูกหลานตัวเอง ยังจะมาโกหกหลอกลวงคนอีกหรือ พี่เขย ยังไงก็เรื่องคลังทอง เปิดไม่ออกในช่วงเวลานี้ รอให้พี่สาวฉันคลอดลูก แล้วเธอจะรู้ว่าลูกสาวนอกสมรสคนนี้ หลอกเธออย่างไร
ก็เพราะเธอ เธออยากให้ตระกูลโจของฉันสิ้นสุด
ตอนนี้ยังอยากใส่ร้ายท่านเซียนจุนอีกเหรอ ฉันใส่ร้ายเธอได้ยังไง แม้แต่ผู้เฒ่าก็ยังพูดว่า ลูกของพี่สาวฉัน คือการกลับชาติมาเกิดของเซียนกิเลน เธอเป็นแค่ของปลอม หลอกลวง ตระกูลโจไม่มีทางหมดอายุขัย เธอแค่ถูกหลอกโดยเธอเอง จีหมิง ทำไมเธอถึงไปตีเหมียวเหมียว เหมียวเหมียวพูดผิดเหรอ เจ้าตัวน้อยน่ารักนี้เพื่อแย่งความสนใจ ถึงได้สาปหลานของฉันตลอด ยังทำลายสมบัติของตระกูลโจอีก ตอนนี้ยังมาหลอกลวงทรัพย์สมบัติของตระกูลโจ เธอไม่เคยมีเจตนาดีเลย เหลืออีก6 นาที 6 นาทีอะไร อย่ามาพูดให้ตกใจที่นี่ หัวใจเด็กยังอ่อนแรงลงเรื่อยๆ ถ้าเป็นแบบนี้ต่อไป อาจจะรักษาเด็กไว้ไม่ได้
แม่
กุญแจ
รีบให้กุญแจฉันมา
ฉันจะไปช่วยลูก จี้หมิง ทำไมไม่ฟังเลย แม่ รีบให้กุญแจฉันมา กุญแจ ไม่เป็นไร พี่เขย คลังเงิน จะให้ได้ยังไง กับลูกนอกสมรสคนหนึ่ง รอให้พี่สาวฉัน คลอดลูกก่อน ใครที่จริงใจ ใครที่หลอกลวง ก็จะเข้าใจทั้งหมดเอง
เข้าใจแล้ว
ป้า ปล่อยให้พี่เขยใจเย็นๆก่อนเถอะ พี่สาวฉันน่าจะใกล้คลอดแล้ว รอจนพี่สาวฉันคลอดลูก พี่เขยก็จะเข้าใจเองโดยธรรมชาติ จือหมิง ต่อไปก็จะรู้เอง ความลำบากของแม่ ส่วนเรื่องลูกนอกสมรสของเธอ รอให้พี่สาวฉันคลอดลูกก่อน ค่อยจัดการเธอก็ยังไม่สาย ท่านเซียน
เวลายังไม่ถึง
ลูกของฉันยังมีหวัง เจ้ามีพลังไร้ขอบเขต
แค่ซ่อมกุญแจอันนี้ให้ดี ฉันจะพาเจ้าไปยังคลังสมบัติ
ฉันเคยบอกไว้แล้ว ภายใต้สายตาแห่งสวรรค์ ฉันไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ ในโลกนี้ไม่มีเหตุผลใดที่ฉันจะเข้าไปยุ่งเกี่ยว งั้น แล้วจะทำยังไงดี
ท่านเซียน ท่านต้องมีวิธีช่วยลูกของข้าแน่ๆ
ถึงแม้ว่ายังมีวิธี ก็ต้องแลกด้วยราคาที่สูงมาก ไม่ดีกว่าหรือที่จะปล่อยไปแบบนี้ ไม่
ท่านเซียน ขอร้องท่านได้โปรดสงสารข้าด้วย
ขอเพียงท่านช่วยลูกของข้า ไม่ว่าจะต้องแลกด้วยราคาใด ข้าก็ยอม ขอให้ท่านสงสารข้าด้วย ช่วยลูกข้าด้วยเถิด ตอนนี้เพิ่งแต่หอมช่วยตั้งครรภ์เท่านั้น อาจจะในช่วงสุดท้ายนี้ ก็สามารถเติมเต็มพลังของทารกในครรภ์ได้ แต่เรื่องราวในโลกนี้มีการได้เสียที่เกิดขึ้น คุณรู้ไหม คุณต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่ แต่เรื่องราวในโลกนี้มีการได้เสียที่เกิดขึ้น คุณรู้ไหม คุณต้องจ่ายในราคาเท่าไหร่ ธูปยืมคันนี้ ต้องใช้ชีวิต10 ปีของญาติใกล้ชิดของทารก เป็นเชื้อเพลิง ถึงแม้จะเป็นแบบนี้ คุณยังยินดีไหม
ฉันยินดี ท่านเซียน ขอเพียงให้ฉันสืบทอดตระกูลโจได้ ฉันจูจีหมิงถึงตายก็จะตายอย่างมีเกียรติ
ถึงตายก็ยังตายอย่างมีคุณค่า
ยิ่งไปกว่านั้น แค่10 ปีเท่านั้น ฉันจูจีหมิง ไม่มีคำบ่นใดๆ
ถ้าอย่างนั้นก็ไปเถอะ หัวใจของเด็กยังคงเต้นช้าลงเรื่อยๆ ถ้าทำแบบนี้ต่อไป ลูกคงจะไม่รอดแน่ คุณหมอเจียง หัวใจทารกหยุดเต้นแล้ว
ไปแจ้งคุณหญิงให้เข้ามาเถอะ อย่าเพิ่งพูดถึงสถานการณ์ของเด็กเลย
เข้าใจแล้ว คุณจะหยดเลือดลงบนธูปนี้ ก็สามารถใช้ช่วงชีวิตแลกพลังหยินได้ แต่เธอต้องคิดให้ดีกว่านี้ อัตราความสำเร็จของวิธีนี้ ก็ยังไม่ถึง 50% และถ้าเลือดถูกหยดลงไป ช่วงชีวิตที่ยืมไป ก็จะไม่มีโอกาสเสียใจอีกเลย ฉันจะไปตอนนี้เลย
ทำไมไม่มีผลลัพธ์เลยสักนิด
คุณหนู คุณเข้ามาได้ยังไง
เซียนซุนยังมีวิธีอื่นอีกไหม ยอมสละชีวิตของฉันก็ได้ ขอร้องคุณเถอะ
ขอร้องล่ะช่วยลูกของฉันด้วย นี่คือทางสุดท้ายแล้ว ถ้าไม่สำเร็จก็ต้องยอมรับชะตากรรม อย่าเพิ่ง คุณหมอเจียง ฉันพาคุณยายเข้ามาแล้ว หลานของฉันจะคลอดแล้วใช่ไหม งั้นฉันต้อง จือหมิง พาเจ้าตัวน้อยน่ารักนี้ มาที่ห้องคลอดกันเถอะ แม่
ฉันจะพาเซียนจุนมาแน่นอนเพื่อช่วยเราสายโลหิตของตระกูลโจ
จือหมิงเอ๋ย ฉันบอกคุณไปกี่ครั้งแล้ว หลานชายของฉันสบายดีมาก ไม่จำเป็นต้องมีเธอเลย
คุณยายท่านคงจะ
หลานชาย
ไม่สามารถรักษาได้แล้ว
อะไรนะ ใครพูดว่ารักษาไม่ได้ นี่ไม่ดีอยู่เหรอ
ดีมาก เป็นไปไม่ได้ เมื่อกี้ชัดเจน
หัวใจเต้นหยุดแล้ว แม่ เมียวเมียว ลูกเป็นอย่างไรบ้าง พี่สาว ลูกปลอดภัยดี ยังแข็งแรงดีอยู่ เจ็บ เจ็บ ยังยืนนิ่งทำไม รีบช่วยคลอดสิ เตรียมคลอด คุณยาย ช่วยรอข้างนอกก่อนนะคะ อีก10 วินาที ทารกกำลังจะคลอดแล้ว ความทุ่มเทของคุณ ไม่สูญเปล่า
ดีใจมากค่ะ
ขอบคุณความช่วยเหลือจากเซียน
ฉันจูจื้อหมิงจะไม่ตายจากไป
จะไม่ตายจากไป นี่มันอะไรหอมจัง ทำไมถึงเสียบไว้ที่นี่
อย่าขยับ
ก็แค่ธูปธรรมดาเอง พี่เขย เธอตอบสนองเกินไปแล้วนะ นั่นเป็นธูปธรรมดาหรือ
นั่นคือธูปยืมคันที่เสี่ยนจุนให้ฉัน
เป็นชีวิตของลูกฉัน คราวนี้ก็จบกันหมดแล้ว จบกันหมดแล้ว อะไรนะ เธอพูดว่าอะไร ธูปขอมีลูก ธูปขอมีลูกดับแล้ว ทารกที่คลอดออกมาเป็นเด็กตาย ตระกูลโจจากนี้จะสูญสิ้นเผ่าพันธุ์
คุณป้า
ฉันว่าอีกแล้วล่ะนั่นแหละลูกที่เกิดนอกสมรสใช้กลลวงหลอกพี่เขย พี่สาวฉันอยู่ข้างในนั้น ทำไมต้องมีลูกให้ดีเธอกลับดีนักทุกวันด่าลูกสาวฉัน หลานชายของฉันแข็งแรงดี เด็กน้อยคนนี้ สาปให้หลานฉันตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดูฉันวันนี้ จะต้องสั่งสอนเธอให้ได้
คลอดแล้ว
คลอดแล้ว ลูกของพี่สาวฉันคลอดแล้วสามีของพี่สาวตอนนี้คุณก็รู้แล้วใช่ไหมว่า ลูกนอกสมรสคนนั้นเป็นคนหลอกลวงใช่ไหม ลูกของพี่สาวฉันเป็นการเกิดใหม่ของเซียนจิลิน แน่นอนว่าจะไม่มีอะไร หลานชายที่น่ารักของฉัน รีบเรียกคุณยายให้กอดเถอะ รีบให้คุณยายยกอดเถอะ เกิดลูกตาย
ตอนนี้พวกคุณเชื่อกันแล้วใช่ไหม เชื่อกันแล้วใช่ไหม
แท้ง ลูกของพี่สาวฉันชัดเจนว่าเป็นการกลับชาติมาของเซียนกิเลน และทำไมถึงเป็นแท้งล่ะ แพทย์เทพ ขอร้องล่ะช่วยลูกหลานของฉันด้วย จะให้สิ่งใดก็ได้ตามตระกูลโจ ต้องช่วยลูกหลานของฉันให้ได้
คุณยาย ถึงแม้ว่าฉันจะมีฝีมือทางการแพทย์สูงส่งแค่ไหน
ก็ไม่สามารถคืนชีพได้หรอกนะ หลานชายของฉัน ตระกูลเจ้าของเราจะต้องไม่ขาดแคลนลูกหลานนะ แม่ ทำไมยังร้องให้อีกล่ะ เห็นหลานชายมีความสุขขนาดนี้นะ กอดฉันหน่อย เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ไล่เธอออกไปให้ฉัน แม่ หลานชายสุดที่รักของแม่คลอดแล้วนะ พี่สาว นี่คือเด็กตายในครรภ์ ไม่ใช่ เป็นเธอที่เอาลูกของฉัน ซ่อนไว้ใช่ไหม คืนลูกของฉันมาให้ฉัน คืนมาให้ฉัน คุณหญิงน้อย นี่มันไม่จริงหรอก ก็รู้แล้ว ก็รู้แล้วนี่มันไม่จริงหรอก ลูกของเราเป็นเทพเจ้า เป็นไปไม่ได้ที่เป็นทารกในครรภ์ที่ตายแล้ว เป็นเธอที่ซ่อนลูกของเราไว้ ซ่อนเขาไว้ ให้เธอคืนเขามาให้ฉัน ขอร้องเถอะ พี่สาว
ตอนนี้รู้แล้วว่าร้องไห้ ฉันเชิญเซียนมาที่นี่ ก็เพื่อรักษาสายเลือดของตระกูลโจเรา ผลก็คือ
ก็คือพวกคุณ ตระกูลโจของฉันจะสิ้นสุดลง พวกคุณทุกคนมีส่วนร่วม โดยเฉพาะน้องสาวของคุณ
เป็นเธอที่ทำลายท่านเซียนจูนให้หอมตั้งครรภ์กับฉัน ทำให้ลูกของเราตาย
พี่เขย คุณจะกล่าวหาคนอื่นได้อย่างไร พี่สาว อย่าไปเชื่อคำพูดของเขา พี่เขยถูก ผู้หญิงที่เป็นลูกนอกสมรสคนนี้หลอก ผู้หญิงลูกนอกสมรสคนนี้ ไม่ใช่เทพเจ้าอย่างที่ว่าเลย ฉันว่า ลูกของคุณก็คือ ถูกลูกนอกสมรสคนนี้ทำร้าย นี่ไม่ใช่แค่กลิ่นหอมที่ใช้ตั้งครรภ์นี่คือกลิ่นพิษ กลิ่นพิษ ใช่แล้ว ลูกนอกสมรสคนนี้ ให้พี่สาวไม่รู้ว่ามีกลิ่นอะไร และไม่นาน พี่สาวเธอแท้งลูก ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ
เงียบซะเซียนชุนพยายามทุกทางเพื่อรักษาสายเลือดของตระกูลโจ พวกเธอคอยขัดขวางอยู่ตลอด
ถึงได้กลายเป็นแบบนี้
จือหมิง
เธอเป็นคนทำให้ลูกชายของคุณตาย ลูกชายที่คุณเกิดเอง นี่คือสายเลือดเดียวของตระกูลโจ คุณยังปกป้องเธออยู่หรือ แม่ แม่ เธอเป็นคนทำให้ลูกชายฉันตาย หลานชายของคุณตายอย่างน่าสงสารขนาดนี้ เธอต้องแก้แค้นให้เขา นี่คือสายเลือดเดียวของตระกูลโจ เธอต้องแก้แค้นให้เขา นี่คือเด็กน้อยน่ารักคนนี้ ที่ทำให้หลานชายฉันตาย ทำให้ตระกูลโจของฉันไม่มีลูกหลาน วันนี้ฉันจะให้เธอต้องจ่ายด้วยชีวิต ชำระแค้นให้หลานของฉัน ฉันจะฆ่าแกให้ตาย ผู้เฒ่ามาแล้ว
เทพเซียนลงมาสู่โลกมนุษย์หรือเปล่ารีบให้พวกเราไปต้อนรับเทพเซียน
เทพเซียนกิเลน
ลงมาสู่ชนเผ่าของเรา
เป็นเรื่องดีที่ยิ่งใหญ่
พวกคุณ
ทำไมถึงทำหน้าหมองเศร้าแบบนี้ ท่านเซียนกลายเป็นศพไปได้อย่างไร
หรือว่าพวกคุณไม่ให้เกียรติท่านเซียนจนทำให้ท่านเซียนทอดทิ้งเผ่าของเราไป พวกเจ้า
ทำอะไรกับเซียนจุนกันแน่
ถ้าเพราะเรื่องนี้ภัยพิบัติมาถึงเผ่าของข้า ข้าจะไม่ปล่อยพวกเจ้าไปง่ายๆ
ครอบครัวโชคร้าย ครอบครัวโชคร้ายจริงๆ ก็คือเธอคนนั้น ทำหลานเทพของฉันตาย ท่านผู้เฒ่า ผู้หญิงลูกนอกสมรสคนนี้ เธอใช้พิษจากธูปทำให้ลูกชายของฉันตาย ท่านผู้เฒ่า ผู้หญิงลูกนอกสมรสคนนี้ ยังแอบอ้างเป็นเทพกิเลน ทั้งหมดเป็นเพราะเธอ ฉันว่ายังไม่เท่ากับเอาลูกนอกสมรสคนนี้จมน้ำถวายเป็นเครื่องสังเวยให้ท่านเซียนจุน บางทีอาจจะทำให้ท่านเซียนจุนกลับมาได้
หุบปากไป
เธอคือท่านเซียนจุนกิน ตอนนี้ก็เป็นแบบนี้แล้ว พวกคุณยังไม่เชื่ออีกหรือ น้องเขย ยังเชื่อว่าเธอคือเซียนจินหลิน เหล่าผู้อาวุโสเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา ไม่ใช่ใช้พวกแผ่นดิสทำนายโชคชะตาอะไรนั่นทำนายออกมาว่าแม่ของฉันท้องอยู่ในครรภ์คือเซียนจินหลินจริงๆหรือเปล่า เธอเป็นแค่ของปลอมเท่านั้น ผู้หญิงที่เกิดนอกสมรสอย่างเธอ วันนี้ผู้เฒ่าก็อยู่ด้วย ฉันจะให้ผู้เธอเปิดโปงตัวตนที่แท้จริงของเธอ ผู้เธอ
ไอ้แก่บ้าเอ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึง ยอมคุกเข่าต่อเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆแบบนี้ ข้าชายชราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นอย่างไร
เห็นเธอก็อยากจะกราบลงไป
บรรยากาศอันทรงอำนาจเช่นนี้ หรือว่าเธอแท้จริงแล้วไม่ใช่คนธรรมดาบนโลกนี้ สวรรค์เต็มเปี่ยม ดินแดนแห่งนี้กว้างใหญ่ ดูเหมือนจะ
เต็มไปด้วยความหรูหราอย่างมากเป็นไปไม่ได้หรอก เธอก็คือแค่ลูกนอกสมรสเท่านั้น และยังเป็นผู้เฒ่าพวกเจ้าก่อนหน้านี้ไม่ได้ใช้แผนพยากรณ์ฟ้าดินตรวจสอบแล้วหรือเทพเซียนกิเลนในตอนนั้นก็คือ ลูกในท้องของพี่สาวฉัน คงไม่ใช่ของเธอหรอก ใช่แล้ว
โลกใบนี้เป็นไปไม่ได้ที่จะมีเทพเซียนกิเลนสองตัว
แผนผังชะตากรรมนี้
จะผิดพลาดไม่ได้หรอก
ใช่ ใช่ ต้องไม่ผิดพลาดนะ ท่านผู้เฒ่า ท่านผู้เฒ่า เธอทำให้ลูกชายของฉันตาย เป็นเธอจริงๆ เธอทำให้ทั้งตระกูลโจ สูญเสียโอกาสได้รับการคุ้มครองจากเซียนฟ้าคิรินไป ผู้เฒ่า ข้าขอร้องท่าน ช่วยตัดสินใจให้ข้าที ช่วยตัดสินใจให้ข้าทีเถอะ รานราน
ร่านร่าน
เธอคือเซียนกิเลน
อย่าไปเติมเชื้อไฟอีกเลย ได้ไหม
จีหมิง เธอไม่อยากแก้แค้นให้ลูกชายเหรอ ฉันอยาก วันนี้ ถ้าเธอไม่ให้ ลูกชายของฉันชดใช้ด้วยชีวิต ฉันจะเก็บความแค้นนี้ไว้จนตาย พี่เขย
คุณเชื่อขนาดนี้เลยเหรอ
ว่าเธอคือเทพกิเลน กล้าหรือไม่ให้ผู้เฒ่าตรวจสอบ ถ้าเธอไม่ใช่เทพกิเลน วันนี้จะต้องชดใช้แทนหลานชายของฉัน เจ้าถึงได้มั่นใจขนาดนี้ เจ้า ถ้าเจ้าคือเซียนกิเลน ฉันจะถอดหัวตัวเองมา ให้เจ้าเตะเล่นเป็นลูกบอล ท่านผู้เฒ่า คุณไม่ใช่มีแผ่นนั้นเหรอ พอดีจะได้เปิดโปงกิเลนปลอมนี้
ก็ดี แผ่นเทียนจีอยู่นี่ จริงหรือปลอม ลองดูแล้วจะรู้
เป็นไปไม่ได้ ท่านเซียนกิเลน เป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้ จะเป็นไปได้ยังไง เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาแผ่นดิสลับนี้ ชัดเจนว่าชี้ไปที่ ลูกในท้องพี่สาวของฉัน ทำไมถึงชี้ไปที่ลูกสาวนอกสมรสคนนี้อีก นั่นเป็นเพียงเศษที่เหลืออยู่เท่านั้น นี่ก็แค่พลังวิญญาณที่กำลังตั้งครรภ์เท่านั้น พลังตั้งครรภ์ถ้าพูดตรงๆว่าจริง ก็หมายความว่า หลานชายของฉัน ไม่ควรจะต้องตายเลยใช่ไหม เขาควรจะมีชีวิตอยู่ พี่สาว แล้วจะทำยังไงดีล่ะ เธอจะเป็นเซียนจิ้งจอกสวรรค์ได้ยังไงกัน เซียนจิ้งจอกสวรรค์ คือเด็กของฉันเองนะ พวกเรามองไม่เห็นกันเลย
ขอให้เซียนจิ้งจอกสวรรค์อย่าโกรธเคืองนะ
ใช่แล้ว
ถ้าเซียนมาถึงที่นี่ ไม่อย่างนั้นรอไปกับฉันกลับบ้านเถอะ เผ่าของฉันยินดีที่จะให้ทุกอย่าง ไม่จำเป็น
ฉันกับตระกูลโจหมดเวรกรรมกันแล้ว
เซียน
เรื่องถึงตอนนี้ ฉันก็ช่วยอะไรเธอไม่ได้แล้ว จบแค่นี้เถอะ เซียนอาจารย์
เป็นพวกคุณทั้งนั้นที่ทำให้เซียนอาจารย์โกรธ จึงทำให้ครอบครัวโจของฉันสูญเสียโอกาสได้รับการคุ้มครองจากเซียนอาจารย์
ฉัน
ต้องทำให้พวกคุณได้ตระกูลโจแห่งเมืองท่าห้ามตัดออกจากวงตระกูลเด็ดขาด ช่างเถอะ พวกเราก็ไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าไม่ใช่เพราะพวกเราเข้าใจผิดว่าเป็นเซียนอาวุโส พวกเขาก็คงไม่เป็นแบบนี้ โชคดีแล้ว ท่านเซียนไม่ตำหนิพวกเรา เป็นเพราะพวกเราชาติไม่มีบุญนี้งั้น แต่ว่า อีกอย่าง ฉันฟังจากท่านเซียนแล้ว สายเลือดของพวกเขาก็จะสูญสิ้นเช่นกัน มันน่าสงสารมากแล้ว เราไปกันเถอะ ถ้าพวกคุณ กล้ามาหาเรื่องตระกูลอีก ข้าจะไม่ปล่อยให้เรื่องนี้จบง่ายๆ
เจียงเหมี่ยว ลุกขึ้น ถ้าไม่ใช่พวกคุณสองคน พวกคุณสองคนพูดเรื่องไร้สาระ ฉันจะเป็นไปได้ยังไงที่จะจำผิด ท่านกิเลนเซียนจุน หลานของฉันจะเป็นไปได้ยังไง
เทียนเจ๋อ
ตระกูลโจของฉันจะขาดคนสืบทอดได้ยังไง คนมา
อยู่ เอาเธอสองคน
ตอบแทน100ไล่พวกเธอออกจากบ้าน